กระทรวงแรงงานกันบ้างนะคะที่มีการประเมินมาตรการลดเงินสมทบทั้งฝ่ายนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนสามเดือนเนี่ยนะคะก็เลยทำให้มีเม็ดเงินกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทมาใช้จ่ายแล้วก็หมุนเวียนในระบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะนายสุชาติชมกลิ่นก็พูดถึงมาตรการลดเงินสมทบนายจ้างผู้ประกันตนที่ครม.เห็นชอบแล้วเมื่อวานนี้เพื่อบรรเทาผลกระทบนายจ้างผู้ประกอบการจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเหลือ ห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะเริ่มบังคับใช้กันก็เดือนหน้าเนี่ยนะคะหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งการลดเงินสมทบอย่างช่วยเพิ่มกำลังซื้อผู้ประกันตนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาค่าครองชีพด้วยโดยนายจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ลดเงินสมทบจากเดิมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือฝ่ายละ สามเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ปรับลดอัตราเงินสมทบจากอัตราเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทก็เหลืออัตราเดือนละ สองร้อยสี่สิบ บาทเริ่มต้นตั้งแต่งวดตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้นะคะส่วนฝ่ายรัฐบาลก็ยังส่งเงินสมทบในอัตราเดิมก็คือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างผู้ประกันตนซึ่งหลังจากนี้ทางสำนักงานประกันสังคมจะมีการเร่งดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อให้ประกาศใช้ได้ทันในเวลากำหนด นายสุชาติบอกว่ามาตรการนี้นะคะจะส่งผลให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินสมทบที่ลดลง ห้าร้อยเจ็ดสิบหกถึงเก้าร้อย บาทต่อคนรวมเป็นเงินที่ลดลงประมาณ เก้าพัน กับอีก แปดสิบ ล้านบาทไปใช้เพิ่มกำลังซื้อแก้ปัญหาทางการเงินของผู้ประกันตนทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของนายจ้างเงินสมทบลดลงประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทก็จะแบ่งเบาภาระต้นทุนนะคะเพิ่มสภาพคล่องทำให้ประกอบธุรกิจต่อไปได้ต่อเนื่องในช่วงที่เศรษฐกิจทยอยฟื้นตัวแบบนี้ซึ่งหากรวมยอดเงินสมทบที่ลดลงไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับอีก สี่สิบสี่ ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาหมุนเวียนในระบบแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ